สวัสดีค่ะ NETNICHA Channel ค่ะ วันนี้เราจะมาทำผัดซีอิ๊วกันค่ะ สำหรับวัตถุดิบวันนี้ของเรานะคะ กระเทียม เนื้อหมู อันนี้ซื้อมาสามขีดนะคะ เนื้อหมูที่เราหั่นเรียบร้อยแล้ว ก็ ไข่ไก่สามฟอง ผักคะน้านะคะที่ล้างแล้วก็ หั่นเรียบร้อยแล้ว เส้นก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เราใช้เส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นใหญ่มหาชัย ก่อนอื่นเราก็จะมาทำเส้น ก๋วยเตี๋ยวของเราก่อนนะคะ เนี่ยแกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เขาจะหั่นมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่บางทีมันก็อาจจะมีชิ้นใหญ่ชิ้นเล็ก เราก็ตัดออกได้ อันนี้เส้นหนึ่งกิโลกรัม เยอะมาก แล้วก็จะมาแกะเขาออกให้เขาออกจากกันนะคะแบบนี้ แกะเส้นออก อย่าให้เส้นเขาติดกัน เพราะเวลาผัดเดี๋ยวมันจะไม่ทั่ว อันไหนถ้าใหญ่มากแล้วก็ตัด ตัดได้นะคะ ใส่ซีอิ๊วดำ อันนี้เป็นซีอิ๊วดำฉลากส้ม อ่ะ เราใส่ซีอิ๊วดำแบบไหนก็ได้นะคะ ลงไป ในเส้นเลย ใส่ซีอิ๊วดำยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ เราจะขยำให้ให้เส้นกับซีอิ๊วให้ทั่วๆกันเลย เวลาผัดมันมันผัดปริมาณเยอะไง ทีนี้ถ้าเราไม่ทำแบบนี้กลัวว่า มันจะไม่ทั่วถึงเวลาผัด ปึ๊บ ขยำเสร็จแล้ว แล้วก็มาผัดกันเลย เริ่ม ใส่น้ำมัน ลงไปเลย กระเทียม ใช้วัตถุดิบน้อยมากเลยนะคะ ผัดซีอิ๊วของเรา ผัดกระเทียมให้หอม ให้มันมุมเดิม อ่า กระเทียมเริ่มหอม เหลืองแล้ว เราก็ใส่เนื้อหมูลงไป ผัดหมูไปเรื่อยๆจนสุกนะคะ พอสุกนิดนึงก็ใส่ไข่ลงไป ใช้ไข่สามฟองไปเลย เพราะว่าเส้นเยอะ ขยี้ขยี้ ปึ๊บ แล้วก็จะใส่สีเส้นลงไปผัดเลย ผัดต่อเลย ยังมีซีอิ๊วไม่ทั่ว ใส่เส้นลงไปผัด ให้เส้นเขาสุกนะคะ ถ้าเส้นเขาสุกก็จะเป็นนุ่มๆเนาะ ใส่ มันจะใส่คะน้าลงไปพร้อมเลยนะคะ คะน้าใส่ไปเยอะๆ เดี๋ยวสักพักเขาก็จะยุบเอง ใส่ไปเลย อุ้ยล้นกระทะแล้วเนี่ย <laughs> เดี๋ยวมันก็จะยุบเองแหละ ผัดไปเรื่อยๆ อันนี้ที่ผัดเยอะไม่ใช่อะไรนะ เพราะว่ามันสามารถเก็บไว้กินหลายวันได้ค่ะ ถ้าเราเราผัดไว้อย่างเงี้ยแล้วเราก็แช่ แช่ช่องฟรีซเอามากินวันวันอื่นได้ นี่ ผักเริ่มยุบแล้ว จากนั้นให้ทำการปรุงเลยนะคะ เราจะใส่ อ่ะ ใส่น้ำมันหอย ลงไปเลย อุ้ย เสียดาย เสียดาย หมูหล่น ไม่เป็นไร ใส่น้ำมันหอยลงไป อันนี้มันไม่มีสูตรนะคะ เราเอ่อใช้การ ประมาณเอากะเอา ใส่ซีอิ๊วขาว เราทำกินเองที่บ้านเราก็เอารสตามใจฉัน ใส่ซีอิ๊วขาวใส่ ใส่น้ำตาลทรายลงไป ใครชอบหวานก็ใส่หวาน แต่ว่าผัดซีอิ๊วก็หวานนิดหน่อยก็จะอร่อยนะ เราใส่เส้นเยอะไง เราก็เลยต้องปรุงเยอะ อ่า ผัดไปเรื่อยๆ แล้วผักแล้วกับเส้นเขาก็จะสุกพร้อมกันพอดี อืมได้แล้ว สุกแล้ว สุก นี่ ชิมโอ้ยหนักหนักหนัก <laughs> เยอะมากเลย ยังจะกินสิบคน เสร็จแล้วค่ะ กินจนจุกกันไปเลย เส้นหนึ่งกิโล จะมาตักเสิร์ฟกันเลย ใส่มะนาวลงไปด้วย ลงไปหน่อยนิดนึง เลย อุ้ยปิวปิว นี่ค่ะ น่ากินไหม ผัดซีอิ๊วของเรา ทำกินเองที่บ้านง่ายๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้กับนุกด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย อุ้ยลืม ลืมเลย ลืมโรยพริกไทย โรยพริกไทยด้วยลืม อืม อร่อยมาก เรากินไม่หมด แล้วก็จะตักใส่ถุงแบบนี้ พอเราใส่ถุงแบบนี้เสร็จแล้วก็จะเอาไปแช่ช่องฟรีซไว้วันไหนที่เราอยากกิน เราก็เอาออกมาอุ่นในไมโครเวฟกินได้ นี่เป็นเส้นที่เราซื้อมาแบบในราคา ถูกมากๆเลยนะ จากแมคโครนะจะ มันห่อละสามสิบ สามสิบกว่าบาทเอง แล้วก็วัตถุดิบก็ไม่ได้แพง เพื่อนเพื่อนเพื่อนแพ็คใส่ถุงแบบนี้นะ ถ้าเกิดใครอยาก ทำเก็บไว้กิน แพ็คใส่ถุงไว้แบบนี้เลย ประหยัดไปได้อีกตั้งหลายมื้อเนี่ย